สวัสดีครับ เทน่านะครับ บิดสะดุดนะครับ รอบไม่นิ่งนะครับ ทำการตรวจเช็คนะครับ ตั้งแต่ขดลวดคอยจุดระเบิดนะครับ pulser coil นะครับ แล้วก็ ไม่หายนะครับผม ทำการเปลี่ยนกล่อง CDI ครับ หายนะครับผม สำหรับคนที่ กำลังเจออาการนี้อยู่นะครับ ก็ทำการ ตั้งไว้ที่โอห์มนะครับมิเตอร์ดิจิตอล สายสีแดงนะครับ เสียบเข้าไป เส้นคอยสตาร์ทนะครับสีแดงดำนะครับ สายสีดำของมิเตอร์ครับจิ้มเข้าไปตรงโครงรถนะครับ จะอ่านค่านะครับ 562.1 นะครับอันนี้คือ ค่าปกตินะครับ คอยสตาร์ทไม่เสียนะครับ ทีนี้มาดูที่ pulser coil นะครับ pulser coil ของโนวาเทน่านะครับจะเป็นสี ฟ้าเหลืองนะครับ ฟ้าเหลืองแล้วก็เขียวนะครับ เอามิเตอร์จิ้มเข้าไป สีแดงตรงที่สีฟ้าเหลืองนะครับ เส้นสีดำ จิ้มไปที่ สีเขียวนะครับ โอเคอ่านค่านะครับ244นะครับอันนี้คือปกตินะครับ สรุปว่า คอยสตาร์ทกับ pulser coil ไม่เสียนะครับ ทีนี้เราก็ได้มา จุดที่2นะครับ จุดที่2ก็คือกล่อง CDI นะครับ นี้เปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะครับ ถ้าเจออาการนี้นะครับ ใช้มิเตอร์วัดแล้ว วัดตรง pulser coil แล้วไม่เสียนะครับจุดนี้เลยนะครับกล่อง CDI นะครับ โอเคครับ อันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ที่หาจุดไม่เจอนะครับ เพื่อย่นเวลา การตรวจเช็คของเพื่อนๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ